สำหรับมือใหม่นะครับที่จะเริ่ม Sim Racing เนี่ยต้องใช้พวงมาลัยรุ่นไหนดีมา GGK ของเราครับจบ วันนี้นะครับเราจะพาไปดูของจริงทุกตัวที่ขายอยู่ในร้านเรากันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว G G29 ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัว T300 ตัวนี้ นะตัว Moza R เก้า อาร์ ห้า ก็มี อาร์ สาม ก็มีค่าย Moza นะครับ นี่ ใช้เล่นกับ พี ซี นะครับคอม Yoke Boeing นะครับ สายนักบินนะก็เป็นค่าย Thrustmaster เหมือนกันแล้วมีพวงที่เพิ่งออกมาในเมษาปีนี้เข้าไทยมา T ห้าเก้าแปด ครับ ห้า นิวตันเมตร ก็อัพขึ้นมาจากตัว T สามร้อย นะ เริ่มกันที่ตัว Logitech G ยี่สิบเก้า นะครับ นี่คือพวงมาลัยยอดนิยมสำหรับมือใหม่ เพราะราคาไม่แรงมากครับ แต่ให้ครบทั้งพวงมาลัย คันเร่ง เบรก คลัตช์ ก็ซื้อเกียร์เพิ่มขึ้นได้นะครับ ไม่กี่บาท ข้อดีคือใช้งานง่ายครับ เสียบปุ๊บเล่นได้เลย รองรับทั้ง PlayStation สี่ PlayStation ห้า นะ พี ซี คอมพิวเตอร์ แต่ข้อสังเกตคือใช้มอเตอร์ระบบเฟืองทดครับ ซึ่งจะดังกว่ารุ่นสายพานนะ feeling ในการขับอะครับ จะมีสะดุดนิดหน่อย ไม่ smooth เท่ารุ่นสูงกว่า แต่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นนะฮะ อยากลองก็ G ยี่สิบเก้า ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับ มานะครับ คือตัว Thrustmaster T สามร้อย นะครับ นี่คือรุ่นที่ยกระดับ feeling การขับจาก G ยี่สิบเก้า ครับ เพราะใช้ระบบสายพานทำให้การตอบสนองสมจริงกว่า smooth กว่า เงียบกว่า Force Feedback จะเนียนมือขึ้นมาก พัดลมที่อยู่ในเบสจะมีเสียง แต่ถ้าใครอยากเล่นจริงจัง อัปเกรดได้ทั้งเบรกมือ เกียร์ นี่คือตัวเลือกที่น่าสนใจครับ มาที่ตัวใหม่ล่าสุดของตัว Thrustmaster นะครับ ตัว T ห้าเก้าแปด นี่คือระบบ Direct Drive นะ พร้อมแรงบิด ห้า นิวตันเมตร มีหน้าจอแดชบอร์ดติดมากับฐาน แสดงข้อมูลต่างๆ เช่นรอบเครื่อง ความเร็ว และสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเข้า พี ซี นะ มีการพัฒนาให้ Force Feedback ละเอียดสมจริงยิ่งขึ้นนะ เพราะเพิ่งเข้าไทยมาเดือนเมษายนหกแปดนี่เอง เหมาะกับคนที่ต้องการอัปเกรดจาก T สามร้อย นะครับ หรืออยากเริ่มด้วยอะไรที่แรงกว่า G ยี่สิบเก้า แบบชัดเจนละ ก็ T ห้าเก้าแปด ครับ สำหรับสายแข่งขันนะครับ หรือคนที่จริงจังมากๆ ขอแนะนำ Moza R เก้า ครับ เป็น Direct Drive เก้า นิวตันเมตร ตัวแรงใช้กับ Moza Pit House ปรับตั้งค่าได้ละเอียดละเอียดเลยฮะ Force Feedback สมจริงแบบมืออาชีพ Feeling เหมือนรถแข่งจริงๆเลย ข้อจำกัดคือเล่นได้แค่กับ พี ซี ครับ กับคอม ใช้เล่นกับเครื่องเพลย์ไม่ได้ฮะ และไม่มีหน้าจอแบบแดชบอร์ดนะ ที่พวงมาลัยฮะ สำหรับคนที่ต้องการเซตแบบมืออาชีพนะครับ Moza R เก้า คือคำตอบครับ และนี่คือ Thrustmaster Yoke Boeing นะครับ ชุดขับเครื่องบินโดยเฉพาะ เหมาะกับคนเล่น Microsoft Flight Simulator นะ หรือว่า X-Plane นะ ให้ Feeling การขับเครื่องบินที่ใกล้เคียงของจริง มีทั้งคันเร่ง ปุ่มควบคุมต่างๆ ครบเลย ใช้งานง่ายครับ ติดตั้งกับโต๊ะก็ได้ หรือยึดกับ cockpit ก็ได้ ร้านเราก็ออกแบบแผ่นเสริมยึดมาให้ด้วยนะ แต่ใช้กับเกมขับรถไม่ได้นะครับ ต้องแยกไว้สำหรับสายบินโดยเฉพาะ สรุปนะครับ ถ้าเพิ่งเริ่ม G ยี่สิบเก้า เลยครับ ถ้าอยากได้ความนุ่มนวลกว่าเดิมเนี่ย T สามร้อย ถ้าอยากลอง Direct Drive มีจอมีฟังก์ชันครบก็ T ห้าเก้าแปด ครับ ถ้าสายโหดเล่นกับคอมจริงจังเลย Moza R เก้า ถ้าเล่น Flight Sim ขับเครื่องบิน Yoke Boeing นะฮะ ถ้ายังไม่แน่ใจลองแวะเข้ามาร้านเราได้เลยครับ ทดลองได้ครบทุกชุดเลยก่อนตัดสินใจซื้อนะ ร้าน GGK ของเราตั้งอยู่แถวใกล้ๆเมกะบางนาครับ บางพลีเทพารักษ์ เปิดทุกวัน เก้าโมงถึงหกโมงครับ เข้ามาทดลองทุกชุดได้ก่อนซื้อเรามีให้ครบตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมืออาชีพฮะ สอบถามได้เพิ่มเติมได้ทางเว็บ ไลน์ หรือว่าโซเชียลมีเดียที่ขึ้นไว้ให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ